สวัสดีค่ะกลับมาพบกับโลตัสอีกแล้วในคลิปแต่งหน้าตามธาตุค่ะธาตุนี้เป็นธาตุสุดท้ายนะคะคือธาตุไฟค่ะธาตุไฟเนี่ยจะแต่งหน้าไงให้ดึงดูดให้น่าสนใจและจะต้องแต่งยังไงนะคะเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ วันนี้รองพื้นใช้ของ L'Oreal ค่ะเป็นสีกลางๆสี เอ็น ห้า ค่ะ เดี๋ยววันนี้ใช้มือลงไปเลยเนาะ จะได้รวดเร็วตัวนี้เป็นรองพื้นเนื้อบางนะคะบางกว่า เล็บล่อนเล็กน้อย กลิ่นแอลกอฮอล์มีนิดนึงค่ะของเล็บล่อนจะแรงกว่าแล้วก็ตัวต่อไปนะคะคอนซีลเลอร์ของเล็บล่อนตัวนี้ออกมาต่อจากรุ่นที่เป็นเนื้อ stick เป็นแท่งนะคะตัวนี้จะเป็นเนื้อครีมเกลี่ยง่ายกว่า เนี่ยตบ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 ปุ๊บเนียนเลย แล้วเราก็มาเซตรองพื้นด้วยแป้งฝุ่นของลิมเมลนะคะ ขั้นตอนการลงผิวก็เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวต่อไปนะคะจะมาแต่งสีตาค่ะด้วย palette ของ เค เอ็ม เอ ค่ะเขาบอกว่าสาวๆธาตุไฟเนี่ยต้องแต่งโทนร้อนแรงนะคะต้องเป็นแบบว่าโทนม่วงโทนแดงชมพูอะไรประมาณนี้นะคะแนะนำว่าต้องแต่งโทนนี้นะคะจะได้ดึงดูดน่าสนใจค่ะ เอาสีขาวเนี่ย มาลงที่เปลือกโหนกตรงนี้ก่อนเลยโหนกคิ้วก่อนเลยให้มันดูโหนกขึ้นมาแบบมากกว่าเดิม ต่อไปใช้สีชมพูอมม่วงแบบนี้นะคะ มาเจาะบล็อกแล้วก็เกลี่ยๆอันนี้เน้นสูงๆหน่อย จากนั้นก็ใช้แปรงเดิมนะคะใหญ่ๆหน่อยพุ่มๆอย่างเงี้ยจิ้มสีม่วงไปเลยค่ะม่วงมังคุดม่วงเข้มๆไปเลยเจาะหางนิดนึงอย่างนี้นะคะ เจาะหางแล้วทำเป็นรูปครึ่งวงกลมสระอีแบบที่ตัดเคยสอนไว้ เกลี่ยๆเบนๆต่อไปก็ใช้สีม่วงเข้มสุดนะคะ เจาะไปที่หางตาอีกทีหนึ่ง จะได้เป็นการไล่สีขึ้นไป ถ้ายังไม่เนียนพอนะคะใช้แปรงอันใหญ่ๆเดิมอันเดิมเนี่ย เบลนๆออกไปนะคะ ตัวต่อไปตาใช้ shimmer ของ The Balm แบบนี้นะคะมาเจาะเปลือกตานิดนึงนะคะ ให้มันดูแบบว่าน่าสนใจน่าค้นหานิดนึงเนี่ยเปลือกเห็นปะ พอแตะเนื้อเข้าไปปุ๊บตาดูเด่นขึ้นมาทันทีแล้วก็มือเกลี่ยๆ แล้วก็หัวตานิดนึงค่ะข้างล่าง เพราะว่าเขาบอกสาวๆธาตุไฟเนี่ยควรจะมี glitter ที่เปลือกตานิดนึงเพื่อความระยิบระยับน่าสนใจ ตัวต่อไปใช้อายไลเนอร์ของ Life Ford นะคะเนี่ยเป็นหัวเมจิกแบบนี้เส้นเล็กๆกรีดไปเลยค่ะ สาวๆธาตุไฟเป็นคนมั่นใจใช่ไหมคะก็วิงห่างออกไปนิดนึง ให้ดูสดๆ จากนั้นก็ใช้อายไลเนอร์ของ Intuit นะคะเป็นหัวดินสอแบบนี้ เขียนใต้ตาไปเลย inliner เขียนดำๆเข้มๆไปเลยให้มันเชื่อมกับเส้นบนเมื่อสักครู่นะคะ ถูๆไปเลย ลงถึงหัวตาเลยค่ะ ต่อไปมาสคาร่าใช้ของ คิวเพจ นะคะสาวๆธาตุไฟเนี่ยเขาบอกว่าเป็นคนใจร้อนมีจิตใจที่เข้มแข็งนะคะแล้วก็ชอบอะไรที่แปลกใหม่ แล้วก็เป็นคนหัวดื้อนะคะไม่ค่อยยอมใครง่ายๆแบบเหมือนว่าตัวเองต้องชนะตลอดอะค่ะ ต่อไปเรามาติดขนตาปลอมเลยค่ะ ตาเลือกเบอร์หนาๆฟูๆแบบนี้นะคะเป็นเบอร์ พี เจ็ด ของบอกต่อค่ะ เป็นหัวสั้นปลายยาวแบบนี้จะทำให้ตาดูแบบอย่างนี้ออกไป ให้ตาดูเด่นขึ้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปการเขียนคิ้วค่ะอ่ะเดี๋ยวดูดินสอเขียนคิ้วก่อนเลย ตัวนี้ที่หลายคนถามหานะคะชื่อยี่ห้อว่า Beauty D Lip Story ค่ะเป็นดินสอเขียนคิ้วกันน้ำสาวๆธาตุไฟจะเป็นคนที่รักในงานสังคมนะคะชอบเที่ยว จะสังเกตได้ว่าแบบเป็นคนที่เปรี้ยวชอบเที่ยวกลางคืนอะไรประมาณนี้ค่ะ ส่วนใหญ่นะคะจะไม่ได้เป็นทุกๆคน ต่อไป eyebrow ของเคสค่ะตาเลือกสีอ่อนมาแบบนี้ เนี่ย จะใช้สีอ่อนสุดแบบนี้ก่อนเลย มา blend หัวคิ้ว ให้คิ้วดูเป็นมิตินิดนึง แล้วก็สิ่งสำคัญของการเลือกดินสอเขียนคิ้วกับ eyebrow ที่เป็นแบบฝุ่นนะคะต้องดูสีผมแล้วด้วยนะคะว่าสีผมเราสีอะไรอย่างเช่นคนผมดำเนี่ยถ้าไปเขียนคิ้วสีทองเลยเนี่ยจะดูเป็นคิ้วโล้นดูตลกนะคะ แล้วก็ใช้แปรงที่มันแถมมานะคะเป็นแปรงลักษณะนี้ แตะสีอ่อนสุดเหมือนเดิม ถูหัวคิ้วอีกทีหนึ่ง ให้คิ้วมันไม่เป็นบล็อกค่ะเพราะเส้นนี้เนี่ยเราจะเป็นเส้นที่เชื่อมต่อกับเส้นไหลจมูก ต่อไปมาเก็บกรอบหน้าด้วย bronzer ของนาเลยค่ะ สีน้ำตาลแบบนี้ ลุคนี้ไม่ต้องเก็บให้มันชัดมากนะคะให้ดูแบบ เล็กลงนิดนึงพอ ชัดเกินเนี่ยตามันชัดแล้วเดี๋ยวหน้ามันตอบเข้าไปอีกจะดูตลกเกินไปนะคะ ถูให้เชื่อมกับหัวคิ้วที่ตาสอนเมื่อกี้ค่ะ ถูให้มันเชื่อมกัน เห็นปะดูเส้นนะคะ ถ้ามันชัดเกินก็แปรง เกลี่ยๆต่อไปเรามาไฮไลท์จมูกด้วยเดอะปาล์มนะคะ สีทองทองแบบนี้ ถูมาเลย วันนี้ตาชมพงชมพูม่วงๆก็ปัดแก้มออกชมพูค่ะ เนี่ยปัดรวมไปเลยสามสี เห็นไหมคะ แมทกับสีตาละ จะแนะนำว่าให้เอาสีอ่อนเนี่ย ปัดตรงหน้าแก้ม แล้วก็สีที่รวมเนี่ย ปัดตรงที่ใกล้กับจอนหูจอนผมเนี่ย คนธาตุไฟเนี่ยเป็นธาตุที่สมดุลกับธาตุดินนะคะทำให้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้ค่ะ สองธาตุนี้เนี่ยจะไปไหนมาไหนด้วยกันได้จะแมทกันค่ะ ต่อไปใช้ลิปจุ๊บของมิสทีนที่กำลังฮิตอยู่ตอนนี้นะคะ ดูสีนะคะ อ่ะ ต่อไปหน้าเผ็ดขนาดนี้แล้วก็คงไม่พลาดลิปที่เผ็ดร้อนแรงแดงเถือกขนาดนี้นะคะของเล็บล่อนเบอร์เจ็ดสองห้าเป็นเนื้อครีมค่ะ เขียนกระจับปากนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับการแต่งหน้าของสาวๆธาตุไฟค่ะสำหรับสาวๆธาตุอื่นๆนะคะย้อนกลับไปดูของเก่าที่ตัดทำคลิปไว้ได้ค่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย